สวัสดีครับ ผมแบงค์นนทสิทธิ์สุรการวิทย์ เป็นเจ้าหน้าที่ Living Consultant ประจำโครงการบ้านกลางเมืองวัชรพลครับ โครงการบ้านกลางเมืองวัชรพลตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ ติดถนนสุขาภิบาล 5 อีกทั้งยังใกล้ทางด่วน 2 สาย คือทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์เชื่อมต่อพระราม 9 และยังใกล้ทางด่วนกาญจนาบางปะอิน สามารถออกเมืองได้ อีกทั้งบริเวณด้านหน้าโครงการยังมีรถสาธารณะผ่าน เพิ่มทางเลือกในการเดินทางได้อีกด้วยครับ โดยโครงการของเราออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Serenity Within Reach โดยมียูนิตเพียงแค่ 192 ยูนิต และมีพื้นที่สีเขียวภายในโครงการร่มรื่นขนาดใหญ่ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ ทางโครงการได้จัดเตรียมสวนหย่อมขนาดใหญ่ ให้ลูกบ้านมาเดินเล่นพักผ่อน อีกทั้งบริเวณด้านหลังผมยังมีคลับเฮาส์ไว้รองรับอีกด้วยครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณคลับเฮาส์ทางด้านนี้เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ แบ่งสระเด็กสระผู้ใหญ่ อีกทั้งยังมีระบบจากุชี่ด้วยครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในพื้นที่ของ Co-working Space เราได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นพักผ่อน หรือรอสมาชิกในครอบครัว อีกทั้งยังมี Wi-Fi ไว้รองรับการใช้งานอีกด้วยครับ ในส่วนของฟิตเนสของโครงการ ทางโครงการได้เตรียมอุปกรณ์ออกกำลังกายไว้อย่างครบครัน อีกทั้งในขณะเวลาที่เราออกกำลังกายยังสามารถ take view สวนของโครงการได้อีกด้วยครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บริเวณหน้าบ้านตัวอย่าง แบบบ้านของเราเป็นแบบบ้านเทอราเรีย ซึ่งออกแบบเน้นพื้นที่สีเขียวในตัวบ้าน และให้พื้นที่ใช้สอยมากถึง 152 ตารางเมตร ฟังก์ชันภายในเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ และทางประตูทางเข้าหน้าบ้านนะครับ เราได้ใช้เป็นกระจกบานใหญ่ ให้ความรู้สึกโปร่ง อีกทั้งยังรับแสงแดดจากธรรมชาติเข้าไปในตัวบ้านได้อีกด้วยครับ และทางด้านนี้ทางโครงการยังใส่ใจออกแบบห้องเก็บของ สามารถทำเป็นชั้นวางรองเท้า หรืออุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์ได้ครับ จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมทางด้านในเลยครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในบ้านตัวอย่างบริเวณของ Living Area ซึ่งมีความสูงถึง 2.8 เมตรทำให้อากาศถ่ายเทได้ดี อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับโซนรับประทานอาหารทำให้เวลาเราอยู่อาศัยในบ้านสามารถพูดคุยกัน และเกิดเป็นกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวได้ครับ และสำหรับทางด้านนี้เราได้เตรียมครัวในบ้าน ไว้สำหรับเตรียมอาหารสามารถวางเป็นแผนที่ได้แบบนี้เลยครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นที่ 2 ทางโครงการได้ออกแบบชานพักให้เป็น Extra Space สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งได้ หรือจะปรับเป็นชั้นวางของตกแต่งเป็นตู้โชว์ก็ได้ครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับบริเวณชั้น 2 เราได้ออกแบบฟังก์ชันให้เป็น 2 ห้องนอน ซึ่งห้องนอนที่เราอยู่นี้มีขนาดใหญ่สามารถวางเตียง king size ได้ อีกทั้งยังเชื่อมต่อไปยัง Pocket Garden ส่วนตัวได้อีกด้วยครับทำให้เวลาเราอยู่อาศัยในห้องนี้ ได้รู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณของห้องน้ำชั้น 2 ได้ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายสวยงามแบบนี้ และแบ่งโซนแห้งโซนเปียกให้ชัดเจน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อไปยัง Pocket Garden ได้อีกเช่นกันครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณห้องนอนอีกหนึ่งห้องของชั้น 2 ซึ่งห้องนอนนี้สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ อีกทั้งเรายังออกแบบให้เป็น flexible space สามารถปรับเปลี่ยนจากห้องนอนเป็น family area หรือห้องนั่งเล่น เพื่อให้ตอบโจทย์ในทุกๆไลฟ์สไตล์ได้ครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณของห้อง Master Bedroom ซึ่งออกแบบเป็นเพนท์เฮาส์ทั้งชั้น มีห้องน้ำในตัว สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีพื้นที่มากพอสามารถวางโซฟาตัวโปรดได้ ทางด้านหน้าเราออกแบบด้วยกระจกบานใหญ่ สามารถ take view ออกไปด้านนอกตัวบ้านได้ครับ อีกทั้งยังมีพื้นที่สำหรับทำ Walk-in Closet แบบ His and Her สำหรับคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงด้วยครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในบริเวณห้องน้ำของห้อง Master Bedroom เราได้ออกแบบให้มี Pocket Garden อีกหนึ่งจุด เพื่อให้สมาชิกทุกคนในบ้านได้สัมผัสธรรมชาติอย่างลงตัวครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่เยี่ยมชมโครงการกับผมไป หากลูกค้าสนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการ สามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์เวลา 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็นเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงถึง 1 ทุ่มครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยครับ แบงค์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับทุกๆท่านที่บ้านกลางเมืองวัชรพลครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ